อันนี้จะเป็นซี่โครงไก่นะครับ หมักเลือด
นี่นะครับเป็นหน้าฝาย เดี๋ยวมาดูผลงานครับว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมไหม มาแล้วครับแต้มแรกครับนี่
นี่
ตัวไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต้มแรกนี่ครับมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มตัวยังไม่ใหญ่นะครับ ยังไซส์เล็กอยู่
ขยับไซส์ขึ้นมาครับใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนี่ครับนี่ครับมีไซส์สวยนะครับนี่ อันนี้ไซส์ใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ่มแจ๋วครับตัวใหญ่ครับตัวนี้
ครับผมอยู่ติดกับท้องทุ่งนาอากาศยามบ่ายๆนะครับผมตอนนี้ไอ้เข้ตัวเหี้ยนี่ ไปแล้วครับตัว โอ้ ไซส์ใหญ่นะครับมาแล้วครับโอ้สุดยอด
ครับไซส์สวยไซส์สวย ไซส์ใหญ่ขึ้นครับผมมาอีกแล้วครับนี่สวยงาม
ใกล้ตกดินละ นี่ครับดวงตะวัน ครับ นี่ครับที่เหลือเป็นปรากฏนะครับนี่ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มาออกหมายตกปรากฏนะครับ นี่ครับ ก็ หน้าฝายนะครับน้ำยังไม่ลดนะครับน้ำยังเยอะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีปรากฏให้เราตกไหมครับ อันนี้จะเป็นหมายที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมไหม ก็จะเป็น เหยื่อธรรมดานะครับผมเหยื่อม้ามเหยื่อสำลีนะครับผม แล้วก็จะมีเหยื่อหมักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่า เหยื่อที่ผมจะเอามาหมักนี่คืออะไร นะครับผม
นี่ครับ อันนี้จะเป็นซี่โครงไก่นะครับหมักเลือด นี้ผมหมักไว้สองคืนนะครับสองวันสองคืนนะครับ แล้วก็เอามาตกพอดี นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศดูรอบๆนะครับ
นี่ครับ นี่เป็นหมายหน้าฝายนะครับ นี่ กิน นี่นะครับเป็นหน้าฝาย เดี๋ยวมาดูผลงานครับว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมไหม ลองมาดูกันเลย มาแล้วครับแต้มแรกครับนี่
นี่ ตัวไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต้มแรก นี่ครับมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มตัวยังไม่ใหญ่นะครับ ยังไซส์เล็กอยู่
เมื่อกี้นี่ปลาอะไรขึ้นอย่างใหญ่ นี่ตรงกลางนี่
กินตอนไหนหวี เดี๋ยวย้ายหมายก่อนนะครับผม หมายนี้ปลาไม่เข้านะครับ มันมีแต่ไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวไปหาไซส์ใหญ่กันต่อ เดี๋ยวไปดูหมายใหม่ครับผม
อืม มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับตัวมินินี่ แจ่มแจ๋วครับแจ่มแจ๋ว มีไซส์น่าจะมีไซส์ นี่ครับ ขยับไซส์ขึ้นมาครับใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนี่ครับ แจ๋วครับแจ๋ว จัดไปครับมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับผมแจมแจ๋ว
แล้ว เลือกเลยครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอไปดูปลารวมนะครับนี่วันนี้ แสมแสว มาอีกแล้วครับไซส์มินิอีกแล้วดูครับสภาพ ตัวเล็กจัด
ใหญ่ ใช่ได้ อ่าจะใหญ่แล้ว
ใส่ตัวตัว โชว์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  นี่ ลองกล่อง ได้ครับไซส์เริ่มขยับขึ้นแล้ว ไซส์เริ่มไหลขึ้นไหลขึ้น
นี่จะกินแต่อะไร
นี่ครับมีไซส์สวยนะครับนี่ อันนี้ไซส์ใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ่มแจ๋วครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไซส์เป้งไซส์เป้ง อืม เป้งเลยเป้งเลย มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับนี่ แจ๋วครับแจ๋ว มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม แจ๋ว มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับผมมาอีกแล้ว จัดไป นี่ครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาอีกแล้วครับ แหมแหมแหม นี่ครับไซส์ใหญ่มาแล้วครับนี่เริ่มเข้าแล้วตัวใหญ่นะครับ แจ๋ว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  ไซส์สวยเลย มาแล้วครับ นี่ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เจอน้ำปลาร้าเข้าไปนี่ครับ แจมแจ๋ว มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม อืม นี่นะครับ นี่เอาละตอดอีกแล้วตึกตักตึกตักตึกตัก นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อืม นี่นะครับ อืม นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ อืมครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับนี้จะเป็น ลำมูลนะครับเป็นร่องเล็กนะครับผมอยู่ติดกับท้องทุ่งนานะครับผม อันนี้ อากาศเย็นครับนี่มีนกบินด้วย อากาศยามบ่ายๆนะครับผมตอนนี้มานั่งตกปรากฏนะครับ นี่บรรยากาศชิวๆตามท้องทุ่งนาบ้านนอกบ้านนอกนะครับผม นี่ นี่ครับอยู่แบบธรรมชาตินะครับ หากินแบบธรรมชาตินะครับผมวันว่าง นี่ครับ มันจะอยู่ เป็นทุ่งนานะครับบ้านนอกบ้านนอก นู่นครับนู่น นู่นหิ้วไม้ครับนู่นปรากฏนะครับมาตกปรากฏ อืม อืม ตัวไซส์สวยอยู่ เต็มเจียวครับ อืม เอาไปทอดนะครับ หมก งั้นก็ต้มนะเตรียม มีเข้ด้วยนะครับ
อ่ะนี่นี่หลอดมาส่ง
นี่ครับ ไอ้เข้ตัวเหี้ยนี่ นี่ นี่
ตาดีไหม
นี่ ดูครับ นี่เฮ้ย
โอ้มันจะมาลำไก่เองเนี่ยน่ะ
เฮ้ย ไปละ นี่นะครับตกปลาด้วยแล้วเรามาหว่านแหด้วย ไปแล้วครับพวก ดูผลงาน อืม
โอ้หิน
ได้สักตัวไหมเนาะ
อยู่หรอ
เอ้ยอยู่นั่น เออได้ด้วยเฮ้ยโอ้ปลานิลตัวใหญ่เฮ้ย
เสือ
ปลาอะไรวะ
ชักเถอะ
โอ้ปลาช็อกเกอร์ เวล
นักว่าแต่เคโมนิกนี่
แหม ใหญ่โพด โอ้ สอน นี่นะครับไซส์ใหญ่นะครับมาแล้วครับโอ้สุดยอด ยอดครับสุดยอด มาแล้วไซส์เป้งไซส์เป้ง เออ <laughs> กวนตุ๊บเลยวะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วแต้มหนึ่งครับนี่ นี่ครับมาอีกแล้วครับผลงานแจ๋ว มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม มาอีกแล้วครับนี่ใสใสใส ดุกดิกดุกดิกดุกดิก มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับครับสายสวยสายสวย อีกหนึ่งแต้มครับผม มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับผมกำลังเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับเลยมาอีกครับหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับบรรยากาศครับนี่มาอีกหมายหนึ่งนะครับ นี่ใกล้เย็นแล้วนะครับตะวันใกล้ตกดินแล้ว นี่ครับดวงตะวัน ใกล้ตกดินแล้ว นี่นะครับผมก็ประมาณ เย็นแล้วนะครับผมใกล้ ค่ำแล้วนะครับ นี่ครับเราเตรียมตัวเก็บของนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวกลับนะครับ เดี๋ยวมาดูปลารวมนะครับผลงานของวันนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณครึ่งคู่ถังสีนะครับผม ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง นี่ครับ ถังสีนี่ครับ นี่ครับ ก็ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กรวมกันนะครับ ปลากดนะครับผม นี่ ปลากดครึ่งถังสีนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กรวมกันนะ โอเค นี่นะครับผม ได้ถุงหนึ่งนะครับ ปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนตัวหนึ่ง นี่ครับที่เหลือเป็นปลากดนะครับนี่ ที่เหลือเป็นปลากดนะครับ ก็ประมาณสองโลกว่านะครับเกือบสามโลวันนี้ เดี๋ยวเราตกต่อนิดนึงนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม ก็ผลงานก็ พอประมาณอยู่ครับวันนี้ ครับผมก็เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับนะครับ วันนี้ไม่อยู่ค่ำนะครับผม วันนี้ต้องรีบกลับนะครับ ก็ผลงานพอใช้ได้นะครับได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็ปลานิล แล้วก็ที่เหลือเป็นปลากดนะครับทั้งไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ นะครับผมเดี๋ยวมา ติดตามคลิปหน้านะครับว่าโอสายจะมีอะไรให้รับชมนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับโอสายลุยด้วยการกดติดตามช่องโอสายลุยและก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมีอะไรกดก็กดให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม